สวัสดีค่ะอยู่กับตังซี่นะคะกับเกม The Sims 4 จ้าวู้ วันนี้นะคะน้องก็จะมาสร้างซิมในสไตล์ Nice and Neat Girl นั่นเองนะคะก็เป็นการ collab ร่วมกับน้องเบสจาก Channel Triickestsims นั่นเองนะก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ชวนตังมาร่วมทำ collab ด้วยกันเนาะโอเคก็สำหรับน้องเบสเนี่ยตังก็เคย collab ไปแล้วนะคะสำหรับคลิป Korea Summer นั่นเองก็จะเป็นการแต่งตัวในสไตล์ฤดูร้อนของที่เกาหลีนะคะก็ต้องอย่าลืมไปรับชมกันด้วยนะคะแล้วก็สำหรับคลิป collab เก่าๆเนี่ยก็อย่าลืมไปรับชมกันด้วยนะเดี๋ยวตังจะแปะลิงก์ไว้ให้นะก็เป็นการ collab ร่วมกับชาวซิมเมอร์คนไทยทั้งนั้นเลยนะก็ต้องไปติดตามรับชมผลงานกันด้วยเนาะ <laughs> โอเคค่ะสำหรับคอนเซปต์ Nice and Neat Girl เนี่ยก็จะเป็นประมาณสาวยังไงวะ Nice อย่างดี Neat เรียบร้อย สาวดีๆที่เรียบร้อย <laughs> อย่างนี้ก็ได้เหรอ ก็จะออกแนวไงเดีย เป็นสาว เป็นผู้หญิงที่ดูดี แล้วก็เรียบร้อยไปในตัว จะออกแนวเนิร์ดๆก็ได้นะ ก็ประมาณนั้นแหละ แต่ถ้าอยากรู้เนี่ยว่าสาวสไตล์ Nice and Neat Girl เนี่ยจะเป็นยังไงก็เราไปรับชมกันเลยดีกว่าค่ะ โอเค ไปดูกันเลย วู้ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับซิมสไตล์ Nice and Neat Girl นะคะ ก็จะเป็นแนวสไตล์ ดูดีแต่ว่าเรียบร้อยไปด้วยพร้อมกันนั่นเองเนาะ เป็นอะไรที่ดีงามมากเลยนะคะ โอเค ถ้าเกิดถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Channel ตังด้วยนะคะ แล้วก็ คลิปหน้าเนี่ยจะเป็นคอนเซปต์ collab ในสไตล์อะไรเนี่ยก็อย่าลืมติดตามตังด้วยนะคะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบาย